สบายดีทุกคนเนาะวัอนี้เราคันบาน่ากับสิผ้าทุกคนมาเห็ดเมนู่นปนเขียดพี่น้องปนเขียดเนาะปนผงเขียดปนผงเขียดมามาทุกคนมาเนาะมาปนเขียดแล้วมาคันเดอ้อปนเขียดมาขัน,นดลยเท่าทีใส่ในก้อนพี่น้องมาผิดคนก่อนเนาะผิดคนก่อนเนาะพี่เนาะ เขาเอาโอคงเขียดออกเตอต์โตโตเนาะเดือดก็นดีเนาะมันอกดีเนาะกี่โกเคีย้งก่อเลยแมันยามันแย่เนาะคนเขียด บนบนพงพี่น้องอาหารบานเทนะ่าเนาะมาสเสด็จเสแสร้งกับพี่น้องเด้วยเรากนันยี่ภาพคเขีย่เนาะเอาออกเลยพี่น้องต้องเอาออกไงมนัะ้เนาะเอาเอาขี่มันออกก่อนเด็กๆกระทากินอยูเจ้าน้อยดูเจ้าน้อยเด้อ นี่พี่น้องพี่อีกพุชท์สดนะนี่ซีไปน้ำกทัมิตเตอร์โตบักไงพี่น้องเลยให่ดนีพี่น้องหลังจากที่เข้ากัน แก่ล้วเนาองนังใจข้าแก่แล้ากกีนกันบบนีพี่น้องปนเนาะลั่งใจข้าแก่เลยอะเนาะข้ากะสีตำปนบนพี่น้องนี่มสัญญข้ตนพี่น้องนั่งเขาตำเนี่ยพี่น้องเขาตำเขาก็ใส่เครื่องปรุงเนาะแล้เขาใส่ครื่องุงแล้วนี้เขาจะใส่ปลนึงปลาแหงกุ้งพี่น้อง ใส่น้อยนึงพี่น้องใส่รากสิครึมใส่เปล่งน,นุ่งอ่ะขับไปเนาะเปล่งน,นุ่งอ่เปล่งนุ่งอ่ะเทล่าซาสุดดพี่น้องใส่ลายเสียบลายใส่หน่อยเสียบหน่อยเนาะนี่อยู่ฮานอยู่ฮานเจ้สวยมี่ลายเลยพี่น้องอยู่ฮานเจ้สวยวันนั้นผู้เล่ามี่ลายอยู่เปล่งนุ่งอ่นี่ ใส่ร้ายเสียบร้ายใส่น้อยเสียบน้อยพี่น้องเนาะหลังจากนั้นเฮาก็ใส่หัวหอมผักบัวนี่พี่น้องผักเพล่ผักบัวผักเพล่เอมบัวหอมเพล่เอไปแล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วบานนี้หลังจากแล้วแล้วพี่น้อง chị mong có được. ừm, Đi ấy.